เมนูต่อมาก็คือเมนูของสินค้านะครับ โดยสินค้าก็จะมีเป็นหมวดหมู่นี่นะครับ มีหมวดหมู่ของเรา โดยหมวดหมู่นี้ก็จะไปแสดงไว้ทางด้านบนของเว็บไซต์ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ มีหมวดหมู่คาแคร์อาหารเสริมสุขภาพ นี้ครับคือเมนูของหมวดหมู่ เราสามารถที่จะเพิ่มหมวดหมู่ได้โดยการพิมพ์ที่ตัวนี้ สมมุติว่าอนาคตเรามีหมวดหมู่ของ เอาเป็นอะไรดีเอ่ย โอท็อป เป็นสินค้าโอท็อป เราก็คลิกปุ่มบวกได้เลย แล้วก็ตอบโอเคไปนะครับ นี่ก็คือ ในส่วนของ การเพิ่ม ถ้าหากเราต้องการแก้ไข ก็คือพิมพ์อะไรเข้าไปก็ได้ครับ เอาเป็นอะไรดีอีก เป็นว่า ของดีพื้นบ้านแล้วกันนะครับ ของดี พื้นบ้าน แล้วก็กดปุ่มแก้ไขตรงนี้ แล้วก็ตอบโอเคเลย นี่นะครับ สมมุติว่าถ้าหากเราต้องการที่จะลบก็คือกดปุ่มลบได้เลย แต่ก่อนที่จะลบเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนที่หน้าเว็บ นี่เห็นไหมครับ ของดีพื้นบ้านจะโผล่ขึ้นมา ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นจำนวนสินค้าว่ามีสินค้าในหมวดหมู่นี้กี่รายการนะครับ ถ้าหมวดหมู่นี้เราเพิ่งเพิ่มเข้ามายังไม่มีสินค้า อันนี้หมวดหมู่คาแคร์มีสินค้าอยู่ 5 รายการเลยนะครับ ถ้าผมต้องการลบก็คือคลิกที่ลบแล้วก็ตอบโอเค ส่วนต่อมาก็คือเป็นรายการสินค้า ตรงนี้ก็คือจะเป็นรายการสินค้าทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าหากเราต้องการดูสินค้า เฉพาะหมวดหมู่ก็คือคลิกเลือกที่หมวดหมู่นี้ แล้วก็กดหมวดหมู่ที่เราต้องการ แล้วก็กดค้นหาเลยนะครับ สมมุติว่าถ้าหากเรา ต้องการหาทุกหมวดหมู่ เราต้องการหาชื่อที่มีสินค้าชื่อนี้นะครับ อย่างเช่นคำว่าน้ำยา พิมพ์คำว่าน้ำยา แล้วกดค้นหา นี่ก็ขึ้นมาเฉพาะน้ำยานี้นะครับ สำหรับรายการนี้ก็คือเป็นการ อันนี้ก็คือเป็นลบนะครับ ถังขยะนี้ลบ อันนี้ก็คือเป็นการเพิ่มจำนวนสินค้า เดี๋ยวผมจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าคืออะไร นี่คือแก้ไข สินค้า อันนี้ก็คือดูเฉพาะรูปภาพ นะครับ นี่ครับ รูปภาพหน้าแรก ส่วนนี้ก็คือเป็นหน้าสินค้า ก็คือที่หน้าเว็บไซต์นะครับ นี่คือหน้าสินค้า ส่วนของการเพิ่มจำนวนกับแก้ไขนี้จะต่างกัน เดี๋ยวผมจะบอกอีกครั้ง ก่อนที่เราจะไปทำตัวของการเพิ่มจำนวน ผมขอมาเพิ่มสินค้าก่อน คลิกเพิ่มสินค้า แล้วผมก็ใส่ชื่อสินค้าลงไปเลยนะครับ สินค้าที่ผมจะใส่ก็คือ รับทำเว็บไซต์ นี่ อันนี้คือเป็นสินค้าของผม รับทำเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมจะหารูปสวยๆไว้รอก่อน นี่ครับ รูปภาพสวยๆของผม MLM ผมก็เลือกรูปภาพที่ผมแนะนำว่าควรเป็นรูปภาพไฟล์ JPEG จะดีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหมวดหมู่ สมมุติว่าผมจะใส่ในหมวดหมู่คาแคร์แล้วกัน แล้วทีนี้คือผมก็ใส่ไปเลยว่าต้นทุนของผมกี่บาท ต้นทุนของผมสมมติว่า 20,000 บาท ผมจะขายปลีกให้กับสมาชิก ถ้าหากคนไม่เป็นสมาชิก ผมขายให้ไปเลย 40,000 บาท 45,000 แต่ถ้าหากสมาชิกผมลดเหลือเพียงแค่ 25,000 แค่นั้น ทีนี้ก็คือใส่ค่าจัดส่ง ค่าจัดส่ง ผมไม่มี ถ้าหากมีคนมาซื้อกับผม ผมได้กำไรอยู่ประมาณสัก 25,000 นะครับ เอาเป็น 20,000 บาท ค่าการตลาดของผมก็อยู่ประมาณสัก 3,000 ค่าโมบายสมมติว่าสัก 1,500 คะแนน ถ้าหากมาซื้อนี้จะได้คะแนนกี่คะแนน โดยคะแนนนี้สำคัญมากเลย เพราะว่าคะแนนนี้คือจะเอาไปคำนวณในตัวของระบบ เราต้องคำนวณตัวของคะแนนให้ดีๆนะครับ ว่าจะให้กี่ PV สมมติว่า 300 PV ส่วนเงินยืมนี้ก็คือถ้าหากมีคนทำการซื้อสินค้าเข้ามาตัวเงินยืมนี้จะเข้ามาที่ตรงนี้ครับ นี่ครับ เป็นเงินยืม ถ้ามีคนซื้อสินค้าตัวนี้ 1 ชิ้น จะมีการคำนวณเงินยืมเข้าไปในระบบอยู่สมมุติว่าสัก 800 บาท ตัวนี้ก็คือเป็นจำนวนเงินที่จ่ายเข้าไปในตามแผนนะครับ แผนก็คือเป็นแผนตรงนี้ครับ ว่าเป็นผู้นำธุรกิจหรือว่าผู้บริโภคครับ นี่คือจ่ายตามแผนสมมติว่าเอาเป็นสัก 4,000 VAT 7% นะครับ ปกติ VAT คือเราก็จะมาคิดจากราคาขาย 7% นะครับ สมมติว่าผมขายที่ 25,000 VAT ผมก็คือ 25,000 คูณกับจุด07 นะครับ จุด07 ก็คือ 7% ก็คือ 1,750 บาท นี้นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นส่วนของคลังรูปภาพ สมมุติว่าผมมีรูปภาพเพิ่มเติมที่นอกเหนือจากรูปหน้าแรก อันนี้เป็นรูปหน้าแรกนะครับ รูปหน้าแรกก็คือตรงนี้ครับ พอคลิกเข้ามาปุ๊บ อันนี้คือผมเรียกว่าเป็นรูปหน้าแรกนะครับ ตอนนี้มีสินค้าอยู่ 6 รายการ ถ้าผมมีรูปภาพเพิ่มเติมเข้ามา ผมก็มาคลิกที่ตรงนี้ แล้วก็อัปโหลดจากที่คอมของผมได้เลย ก็คือคลิกเลือกรูปภาพ แล้วก็กดเลือกรูปภาพที่เราต้องการ เดี๋ยวผมขอไปหารูปภาพก่อน นี่ครับ เมื่อผมได้รูปภาพเสร็จแล้วปุ๊บ ผมก็มาคลิก เลือกแล้วก็ อัปโหลดอันนี้ขึ้น บนที่เว็บไซต์ เป็นการเอารูปภาพจากเครื่องคอมของเราขึ้นบนเว็บไซต์นะครับ แล้วคือกดปุ่มเพิ่มรูปภาพได้เลย พอกดเพิ่มเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะคือขึ้นที่ตรงนี้ ต่อมาก็คือเป็นวิธีการเพิ่มรูปภาพ วิธีการเพิ่มรูปภาพก็คือนี่ครับ กดปุ่ม Browse หรือว่าถ้าเป็นเปิดใน Google Chrome มันจะใช้ชื่อว่า Choose File ถ้าเปิดจาก Internet Explorer มันจะขึ้นว่า Browse นะครับ เมื่อกี้ก็คือเป็นวิธีการเพิ่มรูปภาพ เราเพิ่มไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็คือเป็นการที่จะนำรูปภาพเข้าไปใส่ในช่องรายละเอียด วิธีการแรกก็คือคลิกขวาที่รูปภาพ แล้วก็อันที่2คลิก Copy นะครับ คลิกขวาที่รูปภาพแล้วก็ Copy Image หรือว่าคัดลอกรูปภาพ นะครับ แล้วต่อมาก็คือ เข้าไปที่ตรงรายละเอียด แล้วก็คลิกขวา แล้วก็กดปุ่ม Paste หรือกด Ctrl V บนคีย์บอร์ดอันใดอันหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกขวา ไม่มี Paste ให้เรากด Ctrl V นี่มาแล้วครับ วิธีการเพิ่มรูปภาพมีเพียงเท่านี้เอง ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นหน้ารายละเอียดที่เราจะบรรยายว่าสินค้าของเรามันดียังไงนะครับ ก็คือโปรแกรมขายตรงสำเร็จรูป ใช้งาน ได้ทันที ภายใน 5 นาที หลังจากชำระเงิน แบบนี้นะครับ ถ้าหากผมต้องการที่จะทำให้เป็นตัวหนา ผมก็5นาทีนี้ครับ คือกดเลือก แล้วก็กดปุ่มตัวนี้เป็นตัวหนานะครับ การใช้งานพวกนี้คือก็เหมือนกันกับใช้งานในส่วนของ Microsoft Word นะครับ ตัวนี้ ถ้าผมต้องการทำเป็นตัวเอียง อันนี้ปุ๊บ แล้วก็ทำเป็นตัวเอียง นี่ครับ ส่วนตัว format นี้ก็คือจะทำให้เป็นตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ ปกติผมไม่ค่อยใช้เท่าไหร่อันนี้ครับ เป็นตัวใหญ่ตัวเล็ก อันนี้ก็คือเป็นการจัดตำแหน่งกึ่งกลางซ้ายขวา ก็คืออันเดียวกันกับตัวนี้เลย นะครับ พอผมกดปุ๊บเห็นไหมครับ มันอยู่ตรงกลาง ปุ่มซ้ายหรือขวา นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวขยับ ไปหน้า อันนี้ก็คือถอยหลัง สมมุติว่าผมมีอยู่หลายข้อเป็น ผมกลับคืนก่อน นี่ครับ เป็นข้อที่1ข้อที่1สมมติว่าผมมีอยู่หลายข้อนะครับ ข้อ2ข้อ3 สมมติว่า อีกนิดนึงนะครับ จะเห็นไหมครับว่าช่องไฟของ ข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 ข้อ 3 กับข้อ 4 ถ้าเราต้องการเว้นวรรค ช่องไฟ ให้ ไม่เยอะ ตอนที่เรากด enter ให้เรากดปุ่ม shift เข้าไปด้วยนะครับ ปุ่ม shift บนคีย์บอร์ด นี่ครับก็คือกดปุ่ม shift แล้วก็บวกด้วย enter อันนี้ก็คือบนคีย์บอร์ด จะทำให้ช่องไฟของเราลดน้อยลงเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเรากดปุ่ม enter เลย ช่องไฟมันก็อยู่ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวนี้ นี่นะครับก็คือเป็นการ กำหนดช่อง ให้นะครับ นี่ครับ กำหนดเป็นข้อๆไป ถ้าอันไหนเรามีการกด Shift คือมันก็คิดว่าเป็นข้อข้อเดียวกันนะครับ อันนี้ถ้ากด Enter มันก็คิดว่าเป็นข้อใหม่นะครับ โดยตัวนี้คือเราสามารถเปลี่ยนจากเป็นรูปวงกลมเป็นรูปอันอื่นได้นะครับ เป็นรูป แบบดิส แบบดิสก็ได้นะครับ แล้วเป็น circle นี่เห็นไหมครับ อันนี้เป็น square ครับ เป็นสี่เหลี่ยม หรือเราจะเปลี่ยนเป็นตัวเลขก็ได้นะครับ นี่ครับ เปลี่ยนอันนี้เป็นตัวเลขเห็นไหมครับ หรือจะเปลี่ยนเป็น A B C หรือเป็นอักษรกรีกเอาก็ได้ครับ ลองมาเล่นกันดูได้เลยนะครับ อันนี้คลิกไปนานๆก็มันดีเหมือนกัน ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นการสร้างลิงก์ การสร้างลิงก์นี้หมายถึงว่าพอคลิกที่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง มันก็จะไปในตำแหน่งที่เราต้องการ สมมุติว่าผมต้องการที่จะทำลิงก์ให้กับรูปภาพนี้นะครับ กดรูปภาพหนึ่งครั้งแล้วก็ insert link อันนี้ก็คือใส่ลิงก์เข้าไปเลย ปกติการใส่ลิงก์ต้องมีอันนี้ขึ้นต้นด้วยครับ http colon แล้วก็ www ตามด้วยชื่อลิงก์ที่เราต้องการ สมมุติว่า www webub.com ส่วน title ก็คือเป็นชื่อ ของลิงก์นี้นะครับ ก็คือไปที่ เว็บ ขายตรงสำเร็จรูป นี่ target ถ้าหากเราคลิกคำว่า new window ก็คือพอคลิกที่รูปภาพนี้ก็จะเข้าไปที่เว็บไซต์ webUB พร้อมทั้งเปิดหน้า แท็บหรือว่าหน้า Windows ใหม่ขึ้นมาหนึ่งหน้า พอเราใส่ข้อมูลพวกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราคลิกที่คำว่าโอเค นี่ก็คือทำการสร้างลิงก์เสร็จแล้ว เมื่อเราทำการสร้างลิงก์เสร็จแล้วปุ๊บ ต่อมาก็คือเป็นการ เพิ่มรูปภาพ การเพิ่มรูปภาพมี 2 วิธีก็คือ การเพิ่มจาก เครื่องคอมของเรา หรือว่าการเพิ่มจาก เว็บไซต์อื่นนะครับ อย่างเช่นผมเข้ามาที่เว็บไซต์ของ Yahoo นะครับ ผมเข้ามาที่เว็บไซต์ของ Yahoo แล้วผมต้องการที่จะเอารูปภาพสักรูปภาพหนึ่ง สมมุติว่าผมจะเอารูปภาพ นี่นะครับ ของผู้หญิงคนนี้ ผมก็คลิกขวาที่รูปภาพแล้วก็ copy image address หลังจากนั้น ผมก็มาคลิกที่ตรงนี้ก่อนให้มันกระพริบกระพริบนะครับ ตรงรายละเอียด แล้วก็มาคลิกที่ insert รูปภาพ หลังจากนั้นคลิกขวาใส่ตรงซอสแล้วก็ paste วางเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับตัวของรูปภาพ พอเราเปลี่ยนมาคลิกที่ช่องอื่นปุ๊บ เดี๋ยวระบบจะคำนวณให้เองว่า dimension หรือว่ามีความกว้างความสูงเท่าไหร่นะครับ ตามรูปภาพนี้ อันนี้ก็คือบรรยายเลยนะครับว่าเป็นรูปผู้หญิง พอเราใส่ข้อมูลพวกนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดโอเคเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะแก้ไข กดปุ่มที่ตรงของรูปภาพหนึ่งครั้ง แล้วก็มาคลิกที่ตรงนี้ครับ นี่เราสามารถแก้ไขได้ หรืออีกวิธีหนึ่งในการแก้ไขตัวของรูปภาพนะครับ หรือว่าการเพิ่มรูปภาพเมื่อกี้ผมพูดผิด ผมจะพูดเพิ่มรูปภาพ สมมุติว่าผมเห็นในเว็บไซต์ แล้วผมต้องการรูปผู้ชายคนนี้ขึ้น คลิกขวาแล้วก็ Copy รูปภาพ หลังจากนั้นก็มาคลิกขวาที่ตรงมาคลิกหนึ่งครั้ง คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็กด Ctrl V อันนี้ก็คือเป็นวิธีการเพิ่มรูปภาพ วิธีการเพิ่มรูปภาพนี้ก็จะมีหลายวิธีเลยนะครับ ถ้าหากท่านไหนเห็นว่าหน้าจอตรงรายละเอียดนี้มันเล็กไป ให้คลิกที่คำว่า View นะครับ แล้วก็คลิกคำว่า Full Screen นี่มันก็ใหญ่ขึ้น ถ้าเราต้องการทำให้มันเล็กลง ก็มากด Full Screen ให้มันหายไปนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นการใช้งานเบื้องต้นเหมือนกับ Microsoft Word เลย ลองมาใช้งานดูนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็คือเป็นการเพิ่มตารางนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเพิ่มว่าจะเพิ่มเอากี่คอลัมน์กี่โรนะครับ นี่นะครับ สมมติว่าผมเลือกแบบนี้ปุ๊บ นี่มันก็จะเพิ่มขึ้นมาให้เราเลย พวกนี้เราลองมากดเล่นดูได้เลยนะครับ พวกนี้มันจะมีการลบตารางหรือว่าเพิ่มแถวไว้ข้างหน้า เพิ่มแถวไว้ข้างหลัง อย่างเช่น ผมต้องการลบตารางนี่ปุ๊บหายเลย ทีนี้ผมก็มาตรวจสอบนี้ว่าโอเคไหม แล้วก็กดบันทึกเลยนะครับ ตอบโอเค พอเราเพิ่มตัวของสินค้าเข้ามาแล้วจะเห็นว่าจำนวนเป็น0นะครับ ถ้าเรามาดูที่หน้าเว็บไซต์ ตอนนี้คือสินค้ายังไม่มีนะครับ สินค้านี้ต้องมีมากกว่า0นะครับ ค่อยมีสินค้าได้ โดยให้เราคลิกที่คำว่าเพิ่มจำนวนสินค้า ตัวนี้ก็คือหมายถึงว่าเป็นการเช็คสต็อกสินค้าด้วยเหมือนกันนะครับ นี่ ให้เรามาคลิกใส่ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นข้อมูลเก่าเดี๋ยวผมลบทิ้งก่อน อันนี้ครับก็คือใส่จำนวนสินค้า สมมุติว่าผมมีสต็อกสินค้าเข้ามาที่ 50 อัน ผมซื้อ มาได้ที่ราคา 50 อันที่ 100,000 บาท นี่นะครับ แล้วก็กดบวกเข้าไปเลย นี่ก็จะคือมีการเก็บประวัติไว้ให้นะครับ อันนี้คือเป็น รหัสการทำรายการวันที่นี้ คนทำก็คือผู้ดูแลระบบ อย่าลืมนะครับ จะทำอะไรนี้ต้อง คิดให้ดีๆก่อนทำนะครับ เพราะว่าบางอันคือเราก็ไม่สามารถแก้ไขได้ ระบบจะมีการเก็บประวัติไว้หมดเลย สามารถกลับมาเช็คย้อนหลังได้ว่าใครทำอะไร ในส่วนของโปรแกรมไว้ครับ พอเราจะกลับเข้ามาที่ตัวของรายการสินค้านะครับ นี่จะเห็นว่าตอนนี้ สินค้าของเรามีแล้ว อ๋อ เมื่อกี้ผมไปลบออก100ตัว แล้วมาเพิ่มอีก50 ก็เลยทำให้ไปติดลบ50 ตอนนี้สินค้าก็ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มมาอีกสัก 100 แล้วกันนะครับ 100 ผมซื้อมาที่สัก 200,000 บาท กดปุ่มเพิ่มเข้าไปเลย เราคลิกที่รายการสินค้า จะเห็นว่าสินค้าเรามี มากกว่า0แล้ว พอมากกว่า0เราก็มาที่หน้าแรกของเว็บไซต์กด F5 เห็นไหมครับ อันนี้ค่อยปรากฏได้ ข้อสรุปก็คือว่าจำนวนสินค้านี้ต้องมีมากกว่า0ค่อยปรากฏที่หน้าแรกของเว็บไซต์ได้นะครับ ถ้ามีการกด ตรงรายการสั่งซื้อว่าจ่ายเงินแล้ว เดี๋ยวก็จะมาทำการตัดสต็อกที่ตรงนี้นี่เองครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นการเพิ่มจำนวนสินค้า ตัวนี้ก็คือเป็นการแก้ไข แก้ไขก็คือที่ตรงนี้นี่เองครับ ที่เราได้เพิ่มไปว่าเราจะมาทำการแก้ไขค่าตรงไหน สามารถกดปุ่มแก้ไขได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือดูหน้าสินค้าของเรา นี่ครับ ถ้าปรากฏก็คือจะปรากฏเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าสมาชิกคนอื่นเข้ามาดูก็คือจะเห็นหน้าจอแบบนี้ ถ้าเราต้องการที่จะลบใช่ไหมครับ การลบนี้ ก็คือสามารถลบได้เลย ถ้าหากอันไหนเป็นสีลางๆ ทั้งขยะลางๆแบบนี้จะไม่สามารถลบได้นะครับ ผมก็จะลบสินค้านี้ออกเลย นี่นะครับ สำหรับในส่วนของสินค้ามีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ